อ้าวสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมท๊อปอะไหล่แต่งแห่งเมืองกะหรี่ดังนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับตัวกรองดักน้ำโซล่านะครับของ10ล้อนะครับตัวนี้เป็นของ HINO นะครับผมอันนี้ของเข้าแล้วนะครับอันนี้กำลังจะจัดส่งลูกค้านะครับหน้าตาจัดส่งห่อไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่กล่องไปอีกทีนึงนะ เพิ่มความแข็งแรงนะครับเรามาดูกันดีกว่าอันนี้ผมตัดเรียบร้อยนะครับตัดเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ครับสีเขียวอ่อนสดใสเลยนะครับอันนี้เป็นเหล็กหนานะครับผมนี่นะครับตรงรูปตรงเป๊ะนะครับใครใช้งานนะครับกลัว พลาสติกที่มันเป็นใสๆนะครับแตกหักนะครับต้องใช้บล็อกตัวนี้เลยนะครับผมอันนี้คือทำขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับผม นี่นะครับยาวนะครับ18เซนนะครับกว้างนะครับอยู่ทั้งหมด13เซนนะครับผมนี่ความหนานะนี่ดูความหนาหนาๆกันไปเลยเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ1เซนนะครับหรือประมาณ10มิลนะครับ10 11มิลนะครับประมาณนี้นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ตัวเนี้ยใช้สำหรับ HINO ได้หมดเลยนะเมกาวิกเตอร์อะไรใช้ได้นะครับแล้วก็จะเป็น สำหรับ ISUZU ก็สามารถใช้ได้นะครับจะเป็นเฉพาะพวกเดก้า270แล้วก็เดก้า3ยี่นะครับที่สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าตัวล็อกตัวนี้เท่ากันนะครับผมแต่ถ้าเป็น ISUZU พวก ISUZU 360อะไรอย่างเงี้ยตัวหน้าโฉมใหม่จะใช้ไม่ได้นะครับผมโอเคนะครับเนี่ยนะครับใส่ก๊อกแก๊กอย่างนี้นะครับเวลาเราจะไปขันออกมันมีก๊อกแก๊กนะก๊อกแก๊กบล็อกตรงนี้ตรงรุ่นเลยเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับตรงสี่เหลี่ยมนี้ตรงรุ่นเลยนะครับนี่ รูบล็อกอะไรตรงหมดเลยนะครับผม นี่เราก็ไปขันได้เลยนะครับ สะดวกสบายง่ายครับของที่ติดรถก็ไม่สามารถเสียหายนะครับเพราะว่าทำเป็นบล็อกตรงรุ่นเลยนะครับใครสนใจอยู่ทักมาได้นะครับท๊อปอะไหล่แต่งแห่งเมืองกะหรี่ดังครับผมมีของพร้อมส่งแล้วนะครับHINO ครับ